ตอนนี้ที่กรุงนิวเดลีของอินเดียกำลังเผชิญกับปัญหาหมอกควันพิษ และสาเหตุสำคัญเนี่ยโอ้โหอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจกับเจ้าหน้าที่เหมือนกันต้องบอกว่าน่าเห็นใจ ที่อินเดียเนี่ยจะมีจะมีเทศกาลที่เรียกว่าเทศกาลดีวาลีค่ะ เป็นเทศกาลที่เขาเอ่อมีวิธีเอ่อเป็นเทศกาลที่เขาเฉลิมฉลองด้วยการจุดพลุไฟ เป็นเทศกาลแห่งแสงสีของศาสนาฮินดูนะคะ เป็นเรียกว่าเทศกาลดีวาลี แล้ว ถ้ามองในแง่ของพิธีกรรมศาสนาความเชื่อนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ถ้ามองในแง่ของสิ่งแวดล้อม การเผาการจุดพลุจุดประทัดแบบนี้ มันคือต้นเหตุสำคัญของ พี เอ็ม สองจุดห้า ของฝุ่นควันในเมืองใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นขณะนี้เนี่ยกรุงนิวเดลีกำลังเผชิญกับหมอกควันพิษอย่างหนักนะคะ เนื่องมาจากการฝ่าฝืนกฎหมาย ที่อินเดียมีกฎหมายห้ามจุดพลุไฟในเทศกาลดีวาลี แต่ว่าคนก็แบบว่าแล้วไงอ่ะ <laughs> ฉันไม่สนใจ no สน no care เพราะฉันอยากจะอยากจะเป็นหนึ่งในเทศกาลนี้อ่ะ ทุกอย่างทำด้วยความศรัทธา พอทุกอย่างทำด้วยความศรัทธาปุ๊บเนี่ยทำให้ตำรวจเองก็กระอักกระอ่วนในการที่จะไปจับกลุ่ม คือคุณนึกถึงการจุดพลุในบ้านเราเนาะ เทศกาลลอยกระทงอย่างเงี้ยบ้านเราก็มีการจุดพลุกันแต่ว่าตอนหลังกฎกฎหมายเขาห้าม กฎหมายห้ามนะคะ ตำรวจใครไปจุดพลุมีขายประทงประทัดอะไรก็จะโดนจับ แต่อันนี้เป็นเพื่อความสนุกสนาน ตำรวจสามารถไปจับกลุ่มได้โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไร แต่ว่ากรณีอันนี้เทศกาลเนี้ยมันมีเรื่องของความศรัทธาอย่างแรงกล้า อยู่ในพิธีกรรมนั้นด้วยอ่ะ มันก็เลยทำให้ตำรวจเองก็ ไม่กล้าในการที่จะไปจับกุมอะไรอย่างจริงๆจังๆอ่ะนะคะ เอ เอฟ พี รายงานค่ะว่ากรุงนิวเดลีซึ่งเป็นเมืองหลวงของอินเดียนะคะเผชิญกับมลพิษทางอากาศจากการปกคลุมของควันสีขาวขุ่นทั่วเมืองอีกครั้งหนึ่ง สาเหตุสำคัญมาจากเทศกาลนี้แหละ แล้วก็มีการจุดพลุกันเนี่ยนะคะ นิวเดลีเป็นที่อยู่อาศัยของผู้คนอย่างหนาแน่นค่ะถึง สามสิบ ล้านคน และได้รับการจัดอันดับให้เป็นพื้นที่เขตเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะคะ จริงๆเขาก็มีกฎหมายอย่างในการห้ามนะ เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางการนิวเดลีได้สั่งห้ามการจุดพลุทุกอย่างอย่างสิ้นเชิงค่ะ ผลิตไม่ได้ขายไม่ได้ เพื่อรักษาผลประโยชน์ของสาธารณะ เพราะทุกคนมีสิทธิในการที่จะได้รับอากาศบริสุทธิ์นะคะ เพราะฉะนั้นเขาจึงห้ามมีกฎหมายห้ามในเรื่องนี้ แต่นั่นคือกฎหมาย แต่ในทางปฏิบัติ กฎหมายห้ามจุดพลุนั้นถูกละเลยโดยสิ้นเชิงค่ะ ตำรวจเวลาจะไปจับทีก็แบบ ลังเลลังเลว่าฉันจะไปจับดีไหม เพราะว่า ผู้ศรัทธาในศาสนาฮินดูมีความรู้สึกอย่างแรงกล้าอย่างที่บอกว่าเขามีความศรัทธามากนะคะกับพิธีกรรมอะนะคะในพิธีกรรมต่างๆเนาะคนในศาสนาฮินดูก็จะมีพิธีกรรมพิธีกรรมทุกศาสนาเนี่ยนะคะก็จะมีพิธีกรรมของตัวเองเพราะฉะนั้นถ้าตำรวจจะไปเอากฎหมายเข้าไปจัดการเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะลำบากใจเพราะเขาต้องอันนี้คือเขาจุดพลุเพื่อเป็นการบูชาค่ะนะไม่ได้จุดเพื่อความสนุกสนานนะคะโดยตำรวจนิวเดลีได้ทำการยึดพลุไฟได้เกือบสองตันก่อนเทศกาลนะคะแต่นั้นเป็นช่วงก่อนเทศกาลนะยึดพลุไฟแต่ว่า พอในช่วงเทศกาลเนี่ยพลุไฟเหล่านี้ก็กลับไปวางขายอย่างเปิดเผยในเมืองใกล้เคียงคือเรียกว่ากฎหมายทำอะไรไม่ได้อะค่ะกฎหมายไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะคะการจุดพลุเกิดขึ้นเป็นปกติเหมือนไม่มีกฎหมายนี้เกิดขึ้นโดยอย่างไรก็ตามเนี่ยสารมลพิษที่ตรวจพบในอากาศของนิวเดลีมีปริมาณสูงถึง สามร้อยสี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรค่ะตามรายงานของบริษัทตรวจสอบ ไอ คิว Air ในวันศุกร์ซึ่งระบุว่าอากาศในมหานครขนาดใหญ่แห่งนี้เป็นอันตรายและจัดอยู่ในกลุ่มที่แย่ที่สุดในโลกเลยนะคะแล้วเวลาที่เราดู รายงานของ พี เอ็ม สองจุดห้า เราจะเห็นเนาะวันไหนบ้านเราเป็นสีเหลืองสีส้มสีแดงเราก็เริ่มแบบโอ้โหไม่ไหวแล้วอะแต่นี่สามร้อยสี่สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไม่ต้องนึกถึงเลยนะคะว่ามันจะขนาดไหนเนี่ยนะคะโดยบริษัทจัดอันดับให้นิวเดลีนั้นเป็นเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลกค่ะสูงกว่าเมืองลาฮอร์ของปากีสถานซึ่งเต็มไปด้วยควันบุหรี่และก็อยู่ห่างออกไปทางตะวันตกเฉียงเหนือเพียงแค่สี่ร้อยกิโลเมตรเท่านั้นนะคะในช่วงของเทศกาลชาวเมืองหลายคนเฉลิมฉลองกันที่บ้านค่ะก็จะมารวมตัวกันรับประทานอาหารกันจุดเทียนเล็กๆเพื่อสรรเสริญพระแม่ลักษมีนะคะซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะของแสงสว่างเหนือความมืดขณะที่ชาวเมืองบางคนก็จะมีการจุดพลุไฟแล้วก็ประทัดที่ดังสนั่นทำให้เมืองนั้นก็มีความคึกคักผู้คนก็เนืองแน่นกันไปตลอดทั้งคืนเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นวิถีนะคะเป็นวิถีเป็นความเชื่อของคนฮินดูแต่ในแง่ของข้อกฎหมายเมื่อเดือนที่แล้วค่ะศาลฎีกาของอินเดียได้มีคำตัดสินว่าอากาศบริสุทธิ์นั้นเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐาน แล้วก็มีการสั่งการให้รัฐบาลกลางและหน่วยงานระดับรัฐดำเนินการแก้ไขปัญหามลพิษอย่างเร่งด่วนค่ะเพราะนี่มันคือฝุ่นพิษอะแล้วฝุ่นพิษแบบนี้มันเล็กมากนะคะแล้วมันเข้าไปอะแล้วมันฆ่าชีวิตของผู้คนเนี่ยคนไทยเราก็มีปัญหาจากไอ้ฝุ่นพิษขนาดนี้แล้วคิดดูว่า บ้านเขาเมืองเขาหนักกว่าเราอีกอะดูคิดดูสิว่าคนในบ้านเมืองเขาเนี่ยจะเจอปัญหากันหนักหน่วงขนาดไหนเนี่ยนะคะหลายปีที่ผ่านมารัฐบาลอินเดียก็พยายามจะแก้ไขปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการจำกัดการจราจรของรถราต่างๆรวมไปถึงโครงการที่อนุญาตให้รถยนต์ที่มีป้ายทะเบียนเลขคี่เลขคู่วิ่งสลับกันอันนี้ก็เป็นวิธีการที่เราพยายามทำนะบ้านเราพยายามทำแต่ไม่สำเร็จนะคะอินเดียเขาก็มีความพยายามทำรวมถึงสั่งห้ามงานก่อสร้างห้ามรถยนต์ดีเซลวิ่งเข้ามาวิ่งในเมืองในบางช่วงแต่ความพยายามของรัฐบาลก็ยังไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหา ฝุ่นพิษในเมืองได้นะคะโดยหลายฝ่ายเชื่อว่าเป็นเพราะว่าการขาดความมุ่งมั่นจากทางรัฐบาลกลางและก็รัฐบาลของแต่ละรัฐแต่อีกมุมนึงนะคือมันงานนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของรัฐบาลอย่างเดียวอะค่ะงานนี้มันต้องเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นของคนทั้งประเทศอะเพราะนี่คือความปลอดภัยของสุขภาพของเรา เนี่ยคำนี้อากาศบริสุทธิ์เป็นสิทธิที่มนุษยชนขั้นพื้นฐานทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้รับอากาศบริสุทธิ์แต่ว่างานนี้ทุกคนก็ต้องมีส่วนในการที่จะช่วยด้วยเช่นเดียวกันถ้าทุกคนคิดถึงแต่ประโยชน์ของตัวเองว่ากฎหมายจะว่าไงก็ช่างมันฉันเอาความสะดวกของตัวเองมาเป็นหลักฉันไม่สนใจ มันก็จะต้องเจอปัญหาแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาได้เหมือนกับที่ ฉันว่าบ้านเรามันบ้านเราก็พยายามนะมีความพยายามดีขึ้นในระดับหนึ่งนะคะจากก่อนหน้านี้แต่มันก็ยัง ยังไม่พอแล้วสถานการณ์มันก็ยิ่งหนักหน่วงมากขึ้นเรื่อยๆด้วยก็มันก็คงจะเกิดขึ้นจากหลายส่วนเนาะทั้งเรื่องของความการจริงจังของภาครัฐในการแก้ไขปัญหานี้ด้วยเราก็แทบจะไม่ได้เห็นอะไรนอกจากการที่พอถึงเวลาที่ฝุ่นมารัฐก็จะบอกว่าอ้าเอาหน้ากากไปทุกคนดูแลตัวเองห้ามออกจากบ้านอะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่รู้ว่าเราเห็นมาตรการอะไรที่เป็นมาตรการที่มันแบบ ระยะยาวหรือยั่งยืนหรือเปล่าอาจจะพอเห็นบ้างนะกับเรื่องโดยเฉพาะกับเรื่องของการเผาอะนะคะก็มีการไปขอความ ร่วมมือนะคะแล้วก็กับทางเกษตรกรใช่ไหมคะว่าเออถ้าหากว่าคุณจะไป เรื่องอะไรทำแบบไร่อ้อยตาม แนวภูเขาสูงเนี่ยนะคะก็มีมาตรการในการที่จะจูงใจให้คนขายอ้อยสดแบบที่ไม่ต้องเผาอะไรแบบนี้อันนี้มันก็มีมาตรการเหมือนกันแต่ก็มันก็เป็นได้เพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งของฝุ่นควันพิษในบ้านเรามันก็เกิดจากประเทศเพื่อนบ้านอีกส่วนหนึ่งด้วยนะเพราะว่าไอ้ไร่อ้อยเนี่ย ที่เอามาทำพวกอาหารสัตว์เนี่ยมันก็ใช้พื้นที่ของบ้านเราจนเต็มแล้วแต่ว่าความต้องการมันยังคงมีอยู่ก็ต้องขยายออกไปเขามีการไปขยายยังพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้านนะคะซึ่งก็ปลูกอ้อยเหมือนกันมีการเผาเหมือนกันแล้วเวลาลมมามันก็ไม่ได้กำหนดเขตนี่ว่าลมจะช่วยพัดเฉพาะประเทศนั้นอย่างเดียวนะประเทศนี้ห้ามเข้ามาข้ามเขตกันมันก็ไม่มีนะคะเพราะว่าลมมันก็พัดพัดเข้ามาหมดเลยเราก็จะได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน